ครับ สวัสดีครับ วันนี้ดีเจภูมิอยู่กับผมในไลฟ์สดของ daradaily ดอท คอม นะฮะ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับ โอเค ได้ยินพี่ไหมครับ
ได้ยินชัดครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับภูมิออกมาทางสื่อมากมายนะพี่ขออ่านนิดเดียว ก็คือจากกรณีที่ไปกรณีของอุทยานแห่งชาติชุมพร
ครับ
วันนี้ศาลมีคำสั่งให้ภูมิกับเพื่อนจำคุกแต่ว่าให้เป็นรอลงอาญาสองปี
ครับ ถูกต้องครับ
ในระหว่างรอสองปีนั้นต้องรายงานทุกทุกๆสองเดือน รายงานตัวทุกสองเดือน
ใช่ครับ
บำเพ็ญประโยชน์อีกสามสิบหกชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดเสียค่าปรับแสนสองบาท
ครับ
ประเด็นคือมีช่วงท้ายมาคือว่าต้องทำคลิปอีกสองคลิป เพื่อโปรโมทเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติไทย
ครับ
ตรงนี้เราเราเรามีความเห็นว่าไงครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นคลิปที่เราถ่ายทำกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าคลิปของเราร้อย อี พี เนี่ยทุก อี พี ที่เราออกไปตกปลาหรือว่าออกไปใช้ชีวิตในธรรมชาติเราโปรโมทการท่องเที่ยวเราโปรโมททะเลไทยเราโปรโมทธรรมชาติอยู่แล้วก็คงจะพยายามทำให้เหมือนเดิมแต่ว่าจะรอบนี้จับมือกับทางภาครัฐให้มากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ทำงานควบคู่ไปกับผู้ใหญ่เลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำของเราเองโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยื่นมือหรือว่าปรึกษากับผู้ใหญ่ครับ
อืมครับหลังจากที่เป็นข่าวตั้งแต่ตอนนั้นที่ไปชุมพรกันไปไปแสดงไปมอบตัวกันเนี่ยเราได้ปรับคอนเทนต์อะไรใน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 รายการของเราไหมฮะ
ครับ หลังจากนั้นก็พวกคลิปที่เข้าหาวัตถุดิบทางธรรมชาติหรือว่าตกปลาเนี่ยเราก็ลดน้อยลงเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
มันเป็นพื้นที่สีสีเทาในหลายที่ที่เราเองก็ไม่รู้ว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายครับ
ครับ
อย่างที่บอกครับพี่หลังจากนี้ก็คงจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็ไปควบคู่กับทีมงานของรัฐเลยครับเพราะว่าด้วยตัวทีมกฎหมายผมเองก็ยังไม่แข็งพอผมปรึกษาทีมกฎหมายเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
สัตว์ประเภทไหนหรือว่าพื้นที่ประเภทไหนที่เข้าได้หรือเข้าไม่ได้
ครับ อืมทีนี้หลังจากนี้พอพอพอตกปุ๊บได้ปลามาต้องดูก่อนไหมว่าเฮ้ยปลาอะไรต้อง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 ศึกษาดูก่อนใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วปลาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกฎหมายครับแต่ว่าจะเป็นสถานที่มากกว่า
อืม
ก็คงต้องศึกษากับทางไต่ที่พาไปครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราออกเรือเงี้ยเราจะจ้างไต่ที่เป็นมืออาชีพก็เหมือนกับเป็น
ครับ
fishing guide ครับไกด์มืออาชีพที่พาเราไป
อืม
ก็คงต้องพูดคุยกับไกด์ก่อนว่าทุกที่ที่ไปเนี่ยห้ามพาไปที่ไหนที่ที่มันผิดกฎหมายเพราะว่าส่วนตัวพอเราออกไปในทะเลแล้วเราเองก็ไม่ค่อยมีความรู้ครับว่าจุดไหนจุดไหนตกได้จุดไหนตกไม่ได้
ครับคำสั่งศาลนี้บอกว่าทางภูมิต้องทำคลิปโปรโมท
ครับ
ให้เขาด้วยนะมีไอเดียอะไรยัง
ใช่ครับ
ภูมิตัวนี้
คือจริงๆแล้วผมผมมีไอเดียก่อนที่จะเป็นเรื่องคดีนี้อยู่แล้วครับก็ก่อนหน้านี้ที่เราทำคือเราอยากจะไปช่วยชาวนาชาวบ้านอยู่แล้วนะครับเราอยากไปให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีพอเพียงชีวิตพอเพียงที่
อืม ครับ อืม
ท่านในหลวงรเก้าท่านเคยได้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 ศึกษาเอาไว้นะครับก็คือผมอยากจะไปแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงไร่นาของชาวบ้านหลายๆบ้านสมมุติว่าบ้านนี้
ครับ อืม
อาจจะ ขาดเล้าไก่หรืออะไรเงี้ยอ่ะไป
ฮะ
ทำเล้าไก่ให้แล้วก็เอาผู้เชี่ยวชาญไปสอนเลยว่าเลี้ยงไก่ยังไงให้พอเพียงคืออยู่ได้มีกินตลอดชีวิตหรือบ้านหลังนี้อาจจะขาดบ่อปลาก็ไปทำบ่อปลาเลยแล้วก็สอนวิธีกันเลยว่าทำยังไงให้เลี้ยงปลามีปลากินตลอดชีวิตปลูกแปลงผักเล็กๆคือทำให้แต่ละบ้านเนี่ยสามารถที่อยู่ได้ด้วยด้วยความพอเพียงด้วยตัวเองก่อน
อืม อืม
อะไรที่เหลือค่อยเอาไปขายอันนี้ก็เป็นไอเดียที่เราคิดกันมาก่อนก่อนจะเกิดหน้าโควิดแล้วก็ ก่อนคดีเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังออกไปถ่ายไม่ได้
ครับ ภูมิว่าทั้งหมดทั้งปวงทั้งดราม่าอะไรต่ออะไรที่เกิดมาตลอดปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับภูมิเนี่ยมันบั่นทอนแรงบันดาลใจบั่นบั่นทอนกำลังงานความคิดไหมฮะในการทำงาน
ช่วงช่วงแรกๆบั่นทอนมากครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับเรารู้สึกว่า เรา ช่องเราโตด้วยตัวเราก็โตขึ้นมาด้วยมันถึงได้เรามันถึงได้เจอกับกระแสอะไรมากขึ้นผมคิดว่าคนที่
อืม
ถ้าไม่มีพัฒนาการอะไรก็คงจะไม่ได้เจอสิ่งพวกนี้ผมพยายามจะมองในแง่ดีว่าโอเค อาจจะเป็นเพราะว่าช่องเรามันโตเหมือนกับ ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องรับแรงต้านของลมมากขึ้นนะครับก็เลยมองในแง่ดีคือเราโตขึ้นเราคงต้องเจออะไรอย่างนี้มากขึ้น
อืม ครับตอนนี้ทีมงานเราทั้งหมดของช่องของ channel ของของภูมิเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน
ครับ
ทีมงาน
ตอนนี้มีประมาณเจ็ดคนครับ
อืมครับแต่ละคนนี่กำลังใจดีไหม
ก็ตอนนี้โอเคแล้วตอนนั้นที่นั่งใส่กุญแจมืออยู่ก็นั่งร้องไห้อยู่ในศาลเนี่ยคือ
อืม
มือนี่แบบแฉะน้ำตาไหลเขาก็กลัวกันครับ
อืมก็อยู่ในสภาพที่ต้อง ต้องต้องต้องสู้ต้องฝ่าฟันกันไปใช่ไหมฮะ
ตอนจังหวะนั้นคือเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นครั้งแรกของพวกเราครับแล้วก็
อืม
พอ เข้าไปที่ศาลเขาก็พาลงไปในห้องขังซึ่งเป็นคุกเลย
ครับ
แล้วก็ใส่ใส่ล่ามกุญแจมือกันเอาไว้แล้วก็เดินขึ้นไปอยู่ในห้องคือภาพของศาลที่เราเห็นในหนังกับภาพที่ผมไปเจอมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันนั่งอยู่ในกรงคุกอะฮะแล้วตอนที่เขาพิพากษาเนี่ย
อืม อืม <laughs> ครับ
เราก็เป็นกรณีที่เราคิดว่าเออ เราเราเชื่อในระบบยุติธรรมไทยอยู่แล้วเราไม่คิดจะใช้เส้นสายไม่ใช้เงินไม่ใช้อำนาจหรืออะไรเลย
อืม ครับ
ไปรับผิดตามจริงทั้งหมด
อืม
แต่ถึงเวลาที่เขาพิพากษานี่คือท่านพูดได้น่ากลัวมากตอนนั้นจังหวะนั้นนะท่านแบบว่าชี้เลยบอกว่าเนี่ยคุณเป็นคนของประชาชนคุณทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
อืม
คุณทำตัวแย่มากคุณแล้วท่านก็บอกว่าจำคุกสี่ปีปรับหัวละสี่แสนเอ้ยสี่หมื่น คือน้องๆผมนี่แบบร้องไห้กันเลยยืนร้องไห้กันอยู่ไอ้เราก็มองซ้ายมองขวาโอ้โหเราแบบหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อืม
ทำไมแบบทำไมถึงโทษหนักจังเลย
อืม
ท่านก็รอนานมากก่อนที่ท่านจะบอกว่า แต่ว่าโอ้พอคำว่าแต่ว่ามันก็โล่งอกไปก็คือเราไม่เคยทำความผิดไม่เคยมีประวัติเรื่องการทำ
อืม
ประวัติคดีหรืออะไรมาก่อนครับก็เลยสามารถที่จะรอลงอาญาได้สองปี <laughs> ก็ถือว่าโล่งอกกันคือโทษหนักมากแต่ว่าไม่ติดคุกเราก็ดีใจแล้วครับ
จริงๆทีมงานหรือคนสนิทหรือว่า ในใจเคยแอบคิดว่าอยากจะหยุดไหมหรือไม่หรือยังไง
เอ่อก็ มีคิดบ้างครับว่าอยากจะหยุดทำคอนเทนต์เรื่องนี้แต่ว่าเราคิดว่า มันเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับของเราก็ชอบด้วยครับก็เลยคิดว่าคงไม่หยุดนะครับแต่ว่าจะทำด้วยความรอบคอบมากขึ้นนะครับ
อืมครับอ่ะ เวลานี้คนไทยกำลังเจอกับภาวะโควิด สิบเก้า เราทำงานกันยังไงทุกวันนี้ของของภูมิ
การทำงานถ้าเกิดเห็น ครัวเราก็จะเป็นมาตรการที่ทางรัฐบอกแล้วครับโต๊ะก็จะห่างกันแต่ว่าด้วย Delivery ของเราเนี่ยมัน และด้วยร้านอาหารของเรามันเน้นทางอาหาร Delivery อยู่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากส่วนห้องตัดต่อของเราก็ตามที่ รัฐบาลเขาแนะนำมานะครับทุกคนก็นั่งมีระยะห่างสองเมตรใส่มาสก์ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วเราก็มี Big Cleaning ที่ครัวและออฟฟิศอยู่บ่อยๆอยู่แล้วครับฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดครับ
เมนูนี่มีเหมือนเดิมไหมหรือว่ามีเพิ่มอะไรพิเศษช่วงนี้ขายของหน่อย
เพราะเมนูก็มีมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีผมก็ทำเมนูเมนูหมูสับโควิดออกมาต้อนรับกระแสก็มีเป็นหมูสับแล้วก็มีเห็ดเล็กๆงอกๆออกมามันก็จะแบบน่ารักน่ารักดีครับดูแบบเหมือนกับเชื้อโรคโควิด
อืม ครับ ไอยอดยอดออเดอร์ช่วงนี้มันดีขึ้นไหมในช่วงโควิดเนี่ย
คือผมมีธุรกิจอยู่สี่อย่างครับคือทุกอย่างตายหมดยกเว้นร้านอาหารครับอาหารร้านอาหารพอไปได้โดยเฉพาะร้านอาหารที่เป็น
ครับ อืมอืม
delivery อยู่แล้ว
ครับอืมครับก็ก็ถือว่าก็ต้องสู้กันในว่าโควิดแบบนี้ใช่ไหมฮะของ
ครับ ใช่ครับทุกคนตอนนี้ต้องพยายามช่วยเหลือกันนะครับปรับปรับตัวหน่อยคือตอนนี้ผมเห็นสังคมออกมาด่าว่า ดาราหลายคนที่ช่วยรีวิวร้านอาหารผมก็รู้สึก
ครับ
รู้สึกอยากจะอยากจะฝากไปถึง สำหรับคุณผู้ชมบางท่านหน่อยว่าอยากให้เปิดใจหน่อยนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
บางคนบอกว่าเนี่ยทำไมถึงได้มาอวดรวยกินดีอยู่ดีในช่วงที่ชาวบ้านลำบากผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วในการที่เราช่วยรีวิวร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆข้างถนนหรือว่าร้านใหญ่โตก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
มันคือการช่วยทุกคนนะครับเพราะว่าพนักงานในร้านเนี่ยหลายๆร้านแทบจะไม่มีกินแล้วหลายร้านต้องไล่พนักงานออก เอ่อการที่เราช่วยผู้ประกอบการให้อยู่รอดได้ก็คือการช่วยพนักงานหลายร้อยหลายพันชีวิตให้อยู่รอดได้เหมือนกันก็เลยอยากให้เปิดใจหน่อยนะครับสำหรับทุกการรีวิวเราพยายามที่จะรีวิวทั้งร้านเล็กแล้วก็ร้านใหญ่ ควบคู่อยู่แล้วครับ
อืมอ่ะภูมิคนรู้จักภูมิทั่วประเทศเลยภูมิพูดให้กำลังใจหมอพยาบาลหน่อยช่วงนี้
ครับก็ช่วงนี้จริงๆแล้วเป็นช่วงที่ หลายๆคนอาจจะนั่งได้มีเวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าคนที่เหนื่อยที่สุดในช่วงนี้ก็ต้องขอ กราบขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ พี่ๆหมอพี่ๆพยาบาลทั้งหลายนะครับที่ตอนนี้เหนื่อยกันแบบที่สุดแล้วไม่ได้หยุดไม่ได้พักกันเลยและอุทิศตนเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับโรคที่ติดง่ายและสามารถที่จะเรียกว่า ระบาดถึงชีวิตของเราได้ก็ขอขอบคุณนะครับเป็นตัวแทนของทุกคนขอขอบคุณที่ทีมแพทย์คุณหมอพยาบาลแล้วก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับภูมิครับกำลังใจครับ
ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ